ตะลุยกินตลาดห้วยขวางตอนเที่ยงคืน
มีใครยังไม่นอนมั่ง
ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนดองขนมหวานหรือไก่เกาหลีช่ำๆสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆขนมไข่นกกระทาหรือว่าห่อหมกร้านดังก็มี
ขนม มาครับมาครับ
วันนี้พามันตะลุยกินตลาดห้วยขวางตอนเที่ยงคืนคิมฮอนก็มาว่ะเริ่มต้นร้านแรกเริ่มต้นด้วยผลไม้เลยจะมีใครไหมเนี่ยกินผลไม้ก่อนกินขนมสตรอเบอรี่ที่นี่ลูกเขาใหญ่จริงๆอันนี้ผมได้มา160หวานฉ่ำเปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยเลยอ่ะเอาจริงต้องแบ่งกินประมาณ3คำนะถึงจะหมดไม่พอจ้าขอกลับบ้านอีกหนึ่งกองต่อมาเห็นแซลมอนร้านนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันสีสันก็คือส้มจี๊ดกินเข้าไปคือรู้เลยนะว่าสดมากเหมือนว่ายจากน้ำกระโดดเข้าปากเลยแล้วคลิปนี้ใครยังไม่นอนดูผมกินอยู่ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงใครยังหิวก็เดินมาตลาดห้วยขวางกันได้นะขายยาวๆกันไปถึงตี 3ตี 4เลยมาห้วยขวางจะไม่กินทุเรียนหมอนทองได้ยังไงคู่นี้ผมได้มา200เนื้อกรอบนอกนุ่มในนี่คือสวรรค์เลยอ่ะไหนๆใครกินทุเรียนเนื้อแบบไหนก็ลองมาบอกกันหน่อยผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนชอบกินไก่เกาหลีแบบนี้มากชิ้นละ10เท่านั้นมาเลยครับ4ชิ้นจุกๆเนื้อสามช้อนสีแดงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวเดี๋ยวผมจะมาต่อ
เนื้อ จัด เดี๋ยว
EP 2 ดูสิว่าไก่เขาฉ่ำจริงๆสีแดงๆแบบนี้เลยร้านนั้นคืออยากกินมากไข่นกกระทาแต่ว่าน้องยังไม่เปิดไม่เป็นไรผมข้ามมาอีกฝั่งก็มีเหมือนกันไข่นกกระทาลูกกลมๆหอมๆตอนกลางคืนนี่มันฟินสุดๆเลยอะคำว่ากรอบนอกนุ่มในนี่ใช้สำหรับไข่นกกระทานี้ได้เลยและเนื้อข้างในมันม่วงคือนุ่มๆแบบนี้เลยอย่างว่าแหละห้วยขวางอะทุเรียนคือทีเด็ดใหญ่มากลูกนี้ผมถามแม่ค้าประมาณ10กว่าโลได้เลยนะต่อมาเป็นร้านขนมหัวมุมนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะว่าร้านอะไรร้านนี้ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะทุกคนและพนักงานบริการดีมากและมีเมนูหลากหลายท็อปปิ้งคือเยอะสุดๆผมเลือกมานะครับน่าจะเป็นนมร้อนนะจะเป็นนมจืดผสมน้ำตาลนะครับแล้วก็เคี่ยวพอกินตอนกลางคืนแล้วมันอร่อยจริงๆเลยอะทุกคนว่าผมอิ่มหรือยังยังจ้าไปหากินกันต่อโอเควันนี้เรามากัน3คนนะครับมีน้องออฟด้วยนะแวะซื้อผลไม้เป็น1แม่ใครเป็นสายชูชีก็มีเหมือนกันที่ตกใจมากก็คือครีมฮอนเลยเพราะไม่คิดว่าตลาดห้วยขวางจะมีครีมฮอนแบบนี้และที่ตกใจมากไปกว่านั้นคือครีมฮอนชาไทยของเขาคืออร่อยมากแป้งคืออร่อยจริงลองมากินกันได้เลยถ้าใครไม่เชื่อผมนะผมให้เตะเลยต่อมาร้านคุณบาสนะครับร้านนี้คือบาสแนะนำสุดๆแล้วก็วันนี้ก็มากับบาสด้วยนะคะช่องตุ๊ดจ่าพาตะลุยจ้าอันนี้เป็นร้านประจำของนางเลยแซลมอนดองกุ้งดองอาหารทะเลอะไรที่ดองได้เขาก็เอามาดองหมดแหละอ่ะยอกๆผมก็สั่งมาเลยจ้าอย่างละ2ให้คุณบาสเฮ้ยทุกคนนี่มันหอยอะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกทีกินห่อหมกกันหน่อยจะพลาดได้ไงล่ะก็
ทุกคน ไร อาหารทะเล ผม แวะ
corn dog ร้านนี้เลยแหละราดซอสมะเขือกับมายองเนสมาเป็น corn dog ชีสทั้งแท่งโอ้โหนี่จะยืดไปไหนยืดไปถึงพระราม8แล้วพูดถึงโลกร้อนนั้นก็คือ
ถ้าเนี่ย
corn dog เนี่ยร้อนกว่าโลกดับร้อนกันหน่อยด้วยน้ำลำไยนี่เลยจ้าเนื้อเต่งๆตึงๆลำไยสดแท้ๆให้มาเต็มแก้วแบบนี้เลยนะกินแล้วมันฟินสุดๆเลยอ่ะก็คือหกไปบ้างแหละแต่แค่กินเนื้อลำไยก็ชื่นใจแล้วอะเที่ยวงานตลาดนัดริมถนนแบบนี้ทีไรก็ต้องกินไก่ย่างเลยทุกคนมาร้านสุดท้ายของคลิปนี้บาร์บีคิวไปเลยจ้าเฮ้ยใครนับได้บ้างว่าผมกินไปกี่ร้านเนี่ย
อีก เนื้อ และ ไป ต่อ บาร์